ฮัลโหล YouTube สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน อ่า วันนี้มาติดตามดูทางด่วน อ่า นครหลวงเวียงจันทน์วังเวียงนะครับผม ซึ่งเสร็จเกือบจะสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ที่เหลือก็แค่ยังมีติดตั้งเสาไฟฟ้าอะไรเงี้ย เนาะก็ยังไม่ได้ทันติดตั้ง คือเขาคาดหวังว่าจะให้สำเร็จ อ่า ก่อนวันที่ <coughs> สองธันวาก็คือเดือนหน้านี้เองเนาะ ธันวา สองพันยี่สิบ นะครับ ให้สำเร็จก่อนวันชาติของเรานะครับผม ก็จะทำการเปิดให้ใช้อย่างเป็นทางการนะครับ นะ ก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูว่าประมาณนี้เนาะ มีสองเลน เลนข้างข้างด้านนู้นด้วยเนาะ แล้วก็ไม่ได้เอาโดรนมาด้วยแหละ วันนี้ก็ดูทางปกติไปนะครับ ว่าประมาณนี้ มันเสร็จไปแล้วเกือบจะสมบูรณ์นะครับ ที่เหลือก็อย่างที่ผมบอกละ ติดตั้งเสาไฟฟ้านะครับผม เนี่ย ก็ยังมีช่าง เนี่ยเขากำลังไอ้เป็นตอตอนะเขาจะติดตั้งเป็นเสา เสาไฟฟ้า ตามริมถนนแล้วก็เกาะกลางถนนนะครับ ย้ำนะครับ เปิดให้ใช้ก็คือเขาจะคาดคาดหมายว่าจะเปิดให้ใช้ก็คือก่อนวันชาติของเราก็คือวันที่สองธันวานะ ก่อนวันที่สองเดือนธันวาเดือนหน้านี้เองเนาะ เพราะว่าเดือนนี้ก็พฤศจิกาพฤศจิกาแล้วนะครับ เปิดให้ใช้อย่างสมบูรณ์ แล้วชาวนครหลวงจันทร์สปปลาวก็จะมีทางด่วนใช้นะครับ แล้วก็จะเสียตังค์เล็กน้อยแต่แลกมาด้วยการทดเวลาลงได้เยอะนะครับผม การสะดวกสบายในการเดินทางนะ กว่าเส้นทางสายเก่านะครับ ถ้าเส้นกลางสายเก่าสายเดิมๆเนี่ยก็มันจะ มันมาย้อนสอนได้ก็เพราะว่าอีกอีกด้านหนึ่งเขาเขายังไม่ให้มานะครับผม คือซึ่งผมไปจนสุดแล้วเขาให้เขาไม่ไปนะครับ มีทหารมาเฝ้ามาอะไรด้วยนะครับ คือผมเห็นเป็นซุ้มประตูนะครับผมตอนซุ้มประตูเขาทำที่ไว้เก็บตังค์คนที่ขึ้นทางด่วนนะครับผมที่จะไปมุ่งสู่วังเวียงนะครับ เขายังไม่ให้ไปนะ เพราะว่ามันมันก็เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แบบแล้วนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้แล้วครับผมเนาะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังว่ามันเสร็จจนจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ที่เหลือก็แค่ติดตั้งเสาไฟฟ้าแล้วก็เสร็จนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ